เรียบร้อยครับ ตอนนี้คุณดอลลี่ก็เป็นบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณดนยาและคุณดอนแล้วครับ
เดี๋ยวผมรีบเข้าออฟฟิศก่อนแล้วกันนะครับพอดีวันนี้มีประชุม
ลิน ลุงเขาโทรมาบ้างหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ครับ
ตั้งใจจะหลบหน้า ไม่ยอมหย่ากับป้าชัดๆเนี่ย ความจริงป้าก็ไม่ได้อยากจะฟ้องหย่าให้ดูเอิกเกริกหรอกนะ อยู่กันมาตั้งนาน ถ้าคุยกันได้ด้วยดี ป้าก็อยากจะจบด้วยดี
คุณป้าไม่ต้องเป็นห่วงครับ เรื่องคุณลุงเดี๋ยวผมตามให้เอง
ขอบใจมากนะ
ครับ คุณป้า ไม่สบายเหรอครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ แค่ เวียนหัวนิดหน่อยอะ
ป้านวลครับป้านวล
ค่ะ
ผมฝากคุณป้าทีนะครับพาไปพักผ่อนที
ค่ะค่ะ
ไปพักเลยครับ
เราพบสารหนูในเลือดของคุณดนยาครับ
สารหนูเหรอครับ
เอกสารที่ขอค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่ ฉันพาพ่อกลับมาแล้ว แม่
เลิกเรียกไปเถอะ แม่เขาคงไม่อยู่
ฉันถามจริงเหอะ ตั้งแต่ฉันไม่อยู่เนี่ย แม่เคยอยู่กับพ่อบ้างไหมอะ
ไม่อยู่ก็ดีแล้ว อยู่ก็ บ่น
แล้วนี่อะไรเนี่ย บ้านรกเต็มไปหมดเลยอะ ฉันเคยบอกแล้วไงว่าให้ปล่อยบ้านให้โล่งเอาไว้อะ
ไม่เป็นไรหรอก พ่อชินแล้ว เดี๋ยวค่อยๆไปแล้วก็ ไม่หกล้มหรอก
อ่ะ กลับมาแล้วเหรอ มีของกินมาฝากหนูเปล่า
มาก็ดีแล้ว เรามีเรื่องต้องคุยกัน
ตราบใดแสงความหวังจากวันพรุ่งนี้ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ